ออกแบบโครงสร้าง ไม่แปลขายปีกไก่ไม่รู้
แก้ม
สวัสดีครับ ผมน้องภูมิ Thungna Channel ครับ มื้อนี้ผมสิพามาแย่กินบักมี่ครับ บักมี่ในสวนครับมีแต่ลูกใหญ่ๆครับ นี่ครับ ผมสิพาไปแกะครับ แกะแล้วสิเอามากินครับ
ก็บอก
มากินนำน้องภูมินะครับ มีแต่เป็นแซ่บครับ เหลืองเฮยๆเลยครับ มีแต่คู่ใหญ่ๆครับ ครับผมสิพามาแกะสู่กินครับ นี่ครับ ผมแกะไปแล้วครับหน่วยหนึ่งครับ นี่อีกหน่วยหนึ่งครับ ผมสิแกะสู่กินครับ หอมหอมครับ มึงครับผมได้สิเต็มกะละมังหนึ่งแล้วครับ ยังอีกหน่วยหนึ่งครับ มีแต่คู่ใหญ่ๆครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ ผมได้เต็มถังแล้วครับ มามากินนำผมครับ อดใจบ่ไหวแล้วครับ หอมครับ ครับ หอมหอมครับ มีแต่คู่ใหญ่ๆครับ มาครับ ผมสิพามากินบักมี่ที่เราผ่าไว้มาหันแล้วครับเบิ่งครับ นี่คู่ใหญ่ๆครับ นะครับ เดี๋ยวแซ่บครับเหลืองเฮยๆแล้วครับ อันนี้สุกคาต้นนะครับนะครับ สุกคาต้นครับ มีแต่คู่ใหญ่ๆครับ อันนี้หน่วยเดียวได้ไหมครับเล็บใกล้หนึ่งครับ เบิ่งครับ แซ่บครับ อดใจบ่ไหวแล้วครับ ผมมีในสวนป่าด้วยนะครับ สุกคาต้นครับ
ที่หาเขา
ป้าผมก็ใจดีใจดีผมไปลักเอา
หน่วยบังเลย ในหน่อยนึงครับ
ป้าผมก็ใจดีใจดีผมไปลักเอาก็บ่จ่ม
ป้าผมจะใจดีใจดีครับผมไปรักเอามาค่าต้นครับ
ไปลักเอาคาต้นก็บ่จ่ม
หอมครับมีหอมหอมครับ
มา
หอมเป็นแซ่บครับ
มา
นะครับ
มาพี่น้อง
มาครับมากินน้ำผมครับพ่อแม่พี่น้อง มีป้าครับ ปลูกง่ายครับ 2-3 ปีก็ได้กินแล้วครับ ปลูก 2-3 ปีมีหน่วยไงครับ บักมี 2-3 ปีเลยครับได้บักไล่ครับ
แต่ว่าพันธุ์อิหยังดอกผมบ่รู้ แต่ว่าพันธุ์อิหยังดอกผมบ่รู้
แล้วว่าพันธุ์อย่างเหรอครับผมไม่รู้ครับ หน่วย ดอกครับ ยังอยู่สี่หาต้นครับ มีหลายครับสี่หาต้น มี ต้นหนึ่งมีแต่สี่หาหน่วยครับ นี่คู่ใหญ่ๆครับ หอมครับ
พับต้องตัดออกมันพับหลายโพด มีแต่พับ
มากินน้ำผมเด้อ
มาพี่น้องสวย
หยิบให้โชว์บักมี่นำ เบิ่งพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย
มันก็เป็นของมือคู่ใหญ่ๆครับ เหลืองๆเลยครับ
ว้าว
หวานครับหวานหวานครับ กรอบ กรอบน้ำครับ ทั้งหวานทั้งกรอบครับ นี่ มาครับ ครับ มีร้านกรอบๆครับ
พี่หยอกเล่นกันได้ลูกลูกมากินแล้วไป
ทั้งกรอบทั้งหวานครับ บักมีป้าดกทุกปีครับ ป้าปลูกไว้ในสวนครับ ครับ เหลืองแห้งครับ ทั้งหอมทั้งหวานครับ กรอบครับ กรอบมากครับ แซบๆครับ แซบทุกหน่วยครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วไปครับพี่น้อง เกี่ยวบ่ทันไม่เกี่ยวให้ผมนะครับ ก็ให้เราผมเกี่ยวไฟครับ หนาวไปครับทางบ้านพี่น้องครับ คันหนาวเราอย่าลืมห่มผ้าด้วยครับ บ้านผมจังหนาวจังไหนบ่หนาวจังไหนหรอกครับ ผมบ่รู้ครับเพราะส่วนตัวผม ผมฮ้อนอยู่หมดปีครับ โอ้ย แซบหลายครับ ผมกินบ่หมด ผมสิใส่ถุงไปหาขายนำบ้านพี่น้องนะครับ ถ้าซื้อของผมนำนะครับ มันกินบ่หมดครับ มันแซบครับ แซบปานใดก็กินบ่ค่อยได้หลายดอกครับ
มันหลาย
มันหลายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ฝากร้านหน่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ